สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เราก็จะมาดูทิศทางพลังงานกันนะคะ ว่าตลอดทั้งปีเนี่ยแต่ละราศีนะคะเป็นยังไงบ้างเนาะ โดยเราจะใช้ ไพ่สาม สามสำรับนะคะในการ ดูทิศทางพลังงานนะคะ โดยสำรับนี้นะคะ สีเขียวนะคะ เขียวเข้มเราจะใช้ เช็คพลังงานสำหรับในเรื่องของ การงานการเงินนะคะ ส่วนสีนี้นะคะ กองนี้นะคะ สี เขียวอ่อนเนาะ เราก็จะ ใช้สำหรับการดูนะคะ อ่านพลังงานในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็ สำหรับนี้นะคะเป็น Angel Answers นะคะ เราก็เลือกมาที่เป็น Angel Message Set นะคะ เพื่อจะมาขอคำแนะนำนะคะ จากนางฟ้ากันนะคะ ว่าตลอดทั้งปีเนี่ย นางฟ้ามีคำแนะนำอะไรบ้าง ราศีกุมค่ะ ดูทิศทางการงานการเงินก่อนเลย Two of Swords สองเหรียญเอ่ยสองดาบ Seven of Cups The Magician แล้วก็ Six of Wands อืม อันนี้นะคะ Two of Swords นะคะ เป็น เป็น เราให้ความรู้สึกคือเป็นเรื่องของการ สู้เนาะ เหมือนคุณสู้ คุณมีใจสู้ คุณไม่กลัวใดๆนะคะ อันนี้คือถือดาบพร้อมสู้เลยนะคะ เอ่อ เรามองเป็นภาพแบบนั้นนะ คือ คุณเป็นคนที่สู้จริงๆนะคะ แล้วก็ในปีนี้นะคะ ในเรื่องของงานเนี่ย มันก็จะมีการงานการเงินก็จะมีหลายๆอย่างเข้ามาให้คุณทำนะคะ ซึ่งหลายๆอย่างเนี่ยมันก็จะนำมาซึ่ง ทางอารมณ์ที่มันแตกต่างกันด้วยเนาะ เอาง่ายๆว่าน่าจะมีหลายๆอย่างมาให้ทำ ซึ่งก็ เอ่อ ต้อง ซึ่งเลือกยากพอสมควรนะ อันนี้เป็นพลังงานของ ของ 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 เจ็ดถ้วยเนาะ ซึ่งเจ็ดถ้วยนี่แล้วก็เหมือนดูเราทำหน้าเนาะ อุ้ยมีทั้งเจ็ดถ้วยเลือก เลือก เลือกอะไรดีประมาณแบบนั้นนะคะ แต่ว่าไม่ต้องกลัวค่ะ เราค่อนข้างเชื่อเนาะ เพราะว่าคุณเป็นคนสู้นี่คือไม่ ไม่ ไม่กลัวไม่ท้อถอยนะคะ มีหลายอย่างให้ทำ แต่ว่าก็ ถ้าตราบใดที่ใจเราสู้ยังไงก็ได้อยู่แล้วนะคะ แล้วแถมออกมาเป็น มีพลังงานของ Magician นะคะ ออกมาด้วยนะคะ Magician เนี่ยคือมีทักษะที่ดีนะคะ มีอาวุธครบมือนะคะ พูดง่ายๆว่าอยากจะทำอะไรก็มีทุกอย่างพร้อมนะคะ ไม่ได้ขัดสนในการที่จะดำเนินในการทำงาน ทำงานหรือว่าอะไรใดๆ แล้วก็ พูดง่ายๆทำได้ทุกอย่าง คุณสามารถทำให้ทุกอย่างเกิดขึ้นได้นะคะ The พลังงานของ The Magician นะคะ แล้วสุดท้ายนะคะ ออกมาย้ำนะคะ ปิดจบเลยนะ ก็คือว่า Six of Wands เนี่ย ก็คือเป็น Victory เนาะ คือคุณก็สุขสมหวัง ตั้งใจตั้งเป้าอะไรไว้ก็สำเร็จได้ชัยชนะแบบนั้นเลย ดีจัง โอเค ทีนี้เรามาดูด้านความรักบ้างชาวราศีกุม เป็นยังไงบ้าง King of Swords Knight of Swords เอ๊ะ ทำไมดาบขึ้นเยอะจัง คิดมากหรือเปล่า Queen of Wands แล้วก็ Seven of Cups อืม มันมีความแบบว่าน่าสนใจจริงๆนะ ความรักคุณก็มี Seven of Cups งานคุณก็มี Seven of Cups เนาะ อ่ะ ถ้าดูเรื่องของความรักนะคะ เรา เอิ่ม ให้เรื่องของพลังงานว่าคุณเนี่ยน่าจะมีการ เอ่อ ตั้งใจแน่วแน่มั่นคงเนาะ มีความตั้งใจ มีการตัดสินใจแหละว่า เอ้ย ปีนี้เราจะ เราจะมีความรักให้ได้ เราจะมีความรักที่ดีให้ได้ เรา เราตีเป็น เป็นความแบบนี้เนาะ คืออันนี้คือออกมาทั้ง King of Swords แล้วก็ Knight of Swords เนาะ แปลว่าเหมือนมีความตั้งมั่นมุ่งมั่นมากๆนะคะ แล้วนี่ก็คือเป็น Queen of Wands นะคะ เป็นพลังงานของ เอ่อ ความตั้งใจเด็ดเดี่ยวนะคะ แล้วก็มี passion ที่จะทำอะไรนะคะ แบบสบายๆด้วยนะคะ ไม่ได้ ไม่ได้ทำแบบเหนื่อยนะ ทำแบบมีการวางแผน ทำแบบฉลาดประมาณแบบนั้นเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นเรื่องของ เอ่อ การเลือกอีกแล้วแหละ เป็น option ก็คืออันนี้คือ option เรื่องการทำงานเนาะ มีหลายอย่างเข้ามาให้ทำ อันนี้ก็เป็น option เรื่องของความรักเนาะ ที่อาจจะมีมาให้คุณเลือกตัดสินใจว่าจะ จะไปยังไง แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยเราเห็นพลังงานของการตั้งใจนะ ที่จะทำให้ความรักในปีนี้มันดี อ่ะ มี ใช่ ถึงแม้ว่า ถึงแม้ว่าต้อง ต้อง ต้องมีการเลือก อ่า พลังงานของการเลือกสรรอยู่ใน ใน ใน ในจุดนี้นะคะ ที่เป็น เจ็ดถ้วยเนาะ อ่ะ นี่คำแนะนำค่ะ จากนางฟ้าบ้างนะคะ เราขอคำแนะนำจากนางฟ้าให้กับคุณนะคะ ชาวราศีกุม Big Happy Change อ่า เอาจริงมันเป็นปีที่น่าจะเป็นปีที่เป็นการเปลี่ยนแปลงของคุณ นี่เปลี่ยนแปลงเรื่องความรักแน่เลยเนี่ย รู้สึกว่าอยากตั้งใจจะมีความรักที่ดี ซึ่งดีค่ะ ก็คือนางฟ้าก็แนะนำนะคะว่าก็ถ้าคุณตั้งใจที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะ ใดๆก็ตามเป็นสิ่งที่ดีแน่นอนนะคะ คิดที่จะเป็นเปลี่ยนแปลงความรู้สึก เปลี่ยนแปลงในเชิงของความรักให้มันดีขึ้น หรือว่าเปลี่ยนแปลงวิธีการทำงาน หรือว่าเปลี่ยนแปลงปรับปรุงตัวเองในเชิงของของการทำงานเนี่ยค่ะ หรือว่าการดำเนินชีวิตใดๆเนี่ยดีแน่นอนนะคะ การเปลี่ยนแปลงใดๆดีแน่นอน confirm ตามนั้นนะคะ Communicate clearly นะคะ ก็แนะนำนะคะว่าปีนี้ก็น่าจะต้องมีการหากต้องมีการสื่อสารนะคะกับใครใดๆนะคะ ก็แนะนำนะคะว่าให้มีการสื่อสารที่ชัดเจนนะคะ รักใครชอบใครก็สื่อสารให้มันชัดเจน ทำงานก็สื่อสารให้ชัดเจน ประมาณแบบนั้นนะคะ การสื่อสารนะคะก็จะทำให้เราได้ สิ่งที่เราอยากได้นะคะ หรือว่าคนรอบข้างเรา หรือว่าการทำงานร่วมกันกับใครใดๆเนี่ย ถ้าสื่อสารที่ชัดเจนแล้วนะคะ เขาก็จะคนที่เราสื่อสารด้วยเขาก็จะรู้ว่ารู้เป้าหมายที่ที่แน่ชัดนะคะ ว่าเราสื่อสารอะไรออกไป เราก็จะ ดีกว่าที่แบบคลุมเครือแบบนั้นนะคะ ก็ค่ะสื่อสารนะคะให้ชัดเจนนะคะ รักใครชอบใครก็บอกตามตรง ทำงานก็ไม่อ้อมค้อมนะคะ ขออีกใบค่ะ Ask for help from others Communicate clearly แล้วเนี่ยก็หาคนช่วยนะคะ มีบางอย่างนะคะที่ที่ที่เราทำแล้วเรารู้สึกว่าเราตัดสินใจเองไม่ได้ เราทำเองไม่ได้ เราทำไปคนเดียวไม่ประสบความสำเร็จแน่นอนเนี่ยก็ถ้ารู้สึกติดขัดนะคะ นางฟ้าก็แนะนำนะคะ เมื่อถึงเวลานะคะ เราก็ต้องการความช่วยเหลือจากคนอื่นก็ถึงเวลานั้นก็จงขอความช่วยเหลือนะคะ ไม่ดื้อดึงไม่ดื้อดันที่จะทำคนเดียวนะคะ เพราะว่าทำสองคนดีกว่าทำคนเดียว ทำสามคนดีกว่าทำสองคนประมาณแบบนั้นนะคะ ก็เมื่อถึงเวลานะคะ ก็ขอความช่วยเหลือจากคนอื่น